เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Vios ปี 04 นะครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวยเลยครับ สีสันเงาฉ่ำบอดี้ดี ไม่มีชนหนัก ช่วงล่างแน่น ล้อแม็กของ Toyota ครับแม็กแท้ Toyota ยางดอกหนาๆใช้ได้อีกยาว รถโดยรวมแล้วก็พร้อมใช้ครับกับราคาเบาๆ 45,000 บาทเท่านั้นเอง ถูกกว่าหน้าเต็นท์ถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนครับ ราคานี้ 45,000 บาท เล่มครบนะครับ ราคานี้เล่มครบด้วย ดีกว่าขี่มอไซค์แน่นอน รถยังสวยข้ามภาคข้ามจังหวัดได้ทั่วไทย ไปขับโชว์ก็ได้ รถสภาพดี ของเครื่องเดิมๆ คันหน้าบางๆ ไม่มีรอยชนหนัก บอดี้ดีนะครับ ภายในสะอาดสมบูรณ์ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า เบาะหนังสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง สวยๆ คุ้มๆ นะครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย คันนี้อยู่ตากฟ้านครสวรรค์ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ